ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางกล่ำจังหวัดสงขลาเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำนะครับ เจ้าของบ้านหลังนี้ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาครับ เพราะทั้งเสพยาขายยาเสพติด ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าท้าทายเทวดาเวลาดีดเวลาเต็ม ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาก็กลัวสิครับ แต่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางกล่ำไม่กลัวครับ ยิ่งไอ้ประเภทมาแบบพิเศษไม่ธรรมดาแบบนี้ อยู่ดีๆ แบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาไม่ได้ไม่ร้อย คอยแป๊บครับ เดี๋ยวจัดให้ก็เลยเข้าตรวจค้นแล้วก็จับเจ้าของบ้านชื่อจิตอายุ 49 ปี และยังเป็นเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งในอำเภอบางกล่ำอีกด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ คนในบ้านก็พบยาบ้า 37 เม็ดไอซ์กว่า 8 กรัม และก็ปืนอีก 5 กระบอกครับ ซึ่งเป็นปืนไทยประดิษฐ์ทั้งปืนยาวปืนสั้นไม่มีทะเบียน และก็กระสุนทั้งลูกซองและก็.22 อีกหลายเม็ดครับ มีเงินสดด้วยแต่ไม่เยอะ และก็พาไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลบางกล่ำพบสารเมทแอมเฟตามีน แล้วก็พาตัวมาสอบสวนแจ้งข้อหาที่โรงพักบางกล่ำนะครับ โดนไปเบาะ3ข้อหาทั้งเสพทั้งค้ายาเสพติด ทั้งข้อหาปืนและกระสุนครับพันตำรวจเอกพงษ์พสิทธิ์ทองร่วง ผู้กำกับการสภ.บางกล่ำหรือผู้กำกับกบครับ บอกแบบนี้เอาไว้ไม่ได้ท้าทายเกินไป ใครที่ทำให้ชาวบ้านอยู่ไม่สุข ก็อย่าหวังว่าจะอยู่เป็นสุขบอกไว้แค่นี้แล้วกันครับ